อ่าวทุ่งมหา สวรรค์ลับปะทิว ถิ่นฉลามวาฬที่ชุมพร อ่าวทุ่งมหา อำเภอปะทิว จังหวัดชุมพร คืออัญมณีแห่งอ่าวไทย สำหรับคนรักทะเลที่สวย สงบ น้ำใส และมีเสน่ห์ของวิถีชาวประมง ทำไมต้องมาอ่าวทุ่งมหา หนึ่ง ทะเลใส วิวสุดปัง หาดสวย น้ำทะเลสะอาด สามารถขึ้นไปชมวิวแบบพาโนรามาได้ที่จุดชมวิวอ่าวทุ่งมหา สอง บ้านของฉลามวาฬ มีโอกาสได้พบฉลามวาฬยักษ์ใหญ่ใจดีขึ้นมาโชว์ตัว เป็นประสบการณ์สุดพิเศษ สาม แหล่งดำน้ำระดับโลก เป็นจุดเริ่มต้น สู่เกาะร้านเป็ดร้านไก่ และเกาะทะลุ แหล่งดำน้ำที่สวยที่สุดแห่งหนึ่งในอ่าวไทย สี่ สัมผัสวิถีชุมชน เช่น ร่วมกิจกรรมกับกลุ่มท่องเที่ยวเช่น ดำน้ำดูปะการัง และชมการทำประมงชายฝั่ง ฟินกับอาหารทะเลสดๆ และกิจกรรมกินปูห้อยขาที่ธนาคารปูอ่าวทุ่งมหา แนะนำเมื่อมาปะทิว หนึ่ง พักผ่อนใกล้ชิดธรรมชาติ เลือกพักแบบโฮมสเตย์ริมทะเล หรือป่าโกงกาง สัมผัสชีวิตท้องถิ่น สอง แวะไหว้พระชมวิว เยี่ยมชมวัดแก้วประเสริฐ จุดชมวิวอ่าวที่สวยงามและเป็นศูนย์รวมใจ อ่าวทุ่งมหาคือเสน่ห์ที่ลงตัว ระหว่างทะเลสวยและวิถีชุมชน ชุมพรเมืองต้องห้ามพลาดที่รอคุณมาเช็คอิน กดกระดิ่งและติดตามข่าวสารจังหวัดชุมพรก่อนใคร อย่าลืมเลือกเป็นรายการโปรด จะได้ไม่โดนการปิดกั้นการมองเห็นจากทาง Facebook